สวัสดีค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตุ๊กจะมาพูดเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการทำมาหากินอสังหาของตุ๊กนะคะ มีอะไรบ้างไปดูเลยค่ะแทนแทนแทนนี่เลยก็จะเป็น สาม สิ่งที่ตุ๊กใช้ทำมาหากินนะคะ นี่เลยก็จะมี สาม ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ก็คือ Action โฟร์ ค่ะ
ตัวนี้ก็ ดี เจ ไอ Pocket สาม นะคะ
ต่อมาก็เป็นโดรนนั่นเองค่ะ ที่เราต้องใช้โดรนเพราะว่าหนึ่งเลย เราทำเกี่ยวกับที่ดินเนาะคือเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราไปถ่ายที่ดินเราจะไม่ได้เห็นมุมสูง พอเรามีโดรนขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เราเห็นได้อ่าได้กว้างขึ้น เห็นอะไรได้เยอะขึ้น ดังนั้นเนี่ยโดรนก็เป็นสิ่งสำคัญในการขายอสังหาเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปถ่ายที่ดินกันด้วย แต่เราก็อยากจะมาให้เพื่อนๆดูก่อนว่า สิ่งที่เราใช้ในการทำงานเนี่ยชีวิตเรามันไม่ไม่ได้ง่ายเลยทุกคน เราต้องทำเองทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะบินโดรนหรือว่าถ่ายบริเวณรอบข้าง หรือว่าไปดูที่ดิน แบบเข้าป่าลึกมากอะทุกคน เราก็ต้องไปนะ ต่อมา ดี เจ ไอ
Pocket สาม ตัวนี้
เน้นได้ภาพที่สวยค่ะทุกคนอ่าไม่ว่าจะฝนตกแดดออกที่ดินอึมครึม หรือว่ามันมืดเกินไปตัวนี้ก็จะช่วยปรับแสงเราได้ดีมากๆเลย ตัวสุดท้ายนี่คือ Action โฟร์ ค่ะทุกคนเอาไว้สำหรับถ่ายคนเดียว นี่เราจะบอกให้ ว่าตัวนี้มันเก็บมุมกว้างได้ดีมากๆเลยค่ะ นี่พอเราถ่ายนะแล้วก็ติดขึ้นไป เอ๊ทุกคน มันก็จะได้เห็นมุมกว้างมากเลยดู สวัสดีค่ะทุกคนอะไรเงี้ย คือจะได้เห็นบริเวณทั้งหมดถ้าเราไปไหนคนเดียวอะก็คือตัวเนี้ยใช้ได้ดีมาก เอาเลยค่ะ ของตุ๊กก็จะมีเท่านี้นะ อุปกรณ์ในการขายที่ดินอสังหา ที่เอาไว้เก็บภาพไว้ให้ลูกค้าดูนั่นเองค่ะ และครั้งหน้าเราจะมารีวิวหรือพูดคุยเกี่ยวกับอะไรกันอีก ติดตามชมตุ๊กด้วยนะคะ วันนี้ตุ๊กต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ